น็อตช่วยแม่ด้วยเมียแกมันไล่แม่ออกจากบ้านอ่ะแม่รีบมาหาแกเนี่ย
แม่ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมแม่ไม่บอกผมล่วงหน้าล่ะครับ แล้วทำไมแม่เนี่ยไม่อยู่ดูแลน้องสะใภ้ที่กำลังคลอดแต่กลับมาหาผมทำไม
น้องสะใภ้แกมันคลอดแล้วน็อตแล้วแม่ก็เลยออกมาซื้อของใช้ส่วนตัวให้เขาอ่ะแล้วแม่ก็รู้ว่าแกงานยุ่งไงก็เลยไม่ได้บอกล่วงหน้าแล้วแม่ก็เดินทางมาเหนื่อยๆกะจะมาพักบ้านแกนะแต่เมียแกมันไล่แม่ออกจากบ้านน็อตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แกต้องจัดการความยุติธรรมให้แม่ด้วย
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ เดี๋ยวแม่รอผมแป๊บนึงนะครับผมขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะพาแม่กลับบ้านไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมแม่นั่งรอแล้วกัน
นี่มาย วันนี้มายเป็นอะไรของมายเนี่ย แม่ผมอุตส่าห์มาหาแต่คุณก็ไม่ให้แม่ผมเข้าบ้านไล่แม่ผมกลับไปอีก คุณคุณทำแบบนี้ได้ยังไงเขาเป็นแม่ของผมนะแล้วก็เป็นแม่สามีของคุณด้วยคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะและแบบนี้ยังจะกล้าเรียกตัวเองเป็นลูกสะใภ้ได้อีกเหรอ และเนี่ยคุณทำอะไรอยู่ยังมีอารมณ์มานั่งกินเค้กกินโค้กกินขนมพวกนี้อีกเหรอ คุณรู้ไหมว่าของพวกนี้มันสิ้นเปลืองมากแค่ไหน พวกเราเนี่ยมีภาระตั้งเยอะแยะต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ คุณเนี่ยควรช่วยประหยัดกว่านี้หน่อยนะอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย
คุณรู้ไหม ฉันทำงานบ้านตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยฉันเพิ่งจะได้นั่งพักแล้วการที่ฉันสั่งของพวกนี้มากินนิดเดียวเนี่ยเพื่อให้เป็นรางวัลตัวเองอะมันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณกลับบ้านมาคุณก็เอาแต่บ่นฉันเนี่ย และไอ้ของพวกนี้มันก็ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอย่างที่คุณว่าราคามันถูกนิดเดียวเองฉันซื้อเฉพาะของลดราคาเท่านั้นแหละ ส่วนเรื่องแม่คุณเนี่ยนะ คุณรู้ดีแล้วเหรอถึงมาว่าฉันแบบเนี้ยคุณรู้ความจริงทั้งหมดแล้วเหรอ
ก็แม่ผมบอกว่าท่านเนี่ยเขามาซื้อของแถวนี้ก็เลยอยากจะมาพักที่นี่ให้หายเหนื่อยก่อนแต่คุณก็ไล่แม่ผมออกจากบ้าน ถ้าคนอื่นเขารู้เข้าเนี่ยเขาจะหาว่าผมลูกอกตัญญูได้เลยนะมีเมียแล้วลืมแม่แบบนี้มันไม่ดีเลยนะ
แม่คุณพูดแค่ไม่กี่คำเนี่ย คุณก็เชื่อในสิ่งที่แม่คุณพูดหมดเลยแล้วก็มาว่าฉันแบบนี้เนี่ยนะทั้งๆที่ไม่ฟังที่ฉันอธิบายไม่ถามฉันสักคำ งั้นคุณลองถามแม่คุณดูสิต่อหน้าฉันตอนนี้เลย ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ได้บอกฉันหรือเปล่าว่าจะให้ฉันเนี่ยไปเป็นแม่บ้านให้กับตองน้องสะใภ้ของคุณ ให้ฉันไปดูแลตองตอนช่วงอยู่ไฟทำหน้าที่แม่บ้านทั้งหมดคุณลองถามเขาดูสิ
แแม่ครับ เรื่องนี้มันเป็นมายังไงกันแน่ครับที่แม่บอกผมเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนี้นี่
นี่น็อตเอาจริงๆเรื่องราวมันก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นหรอกแกเองก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าน้องสะใภ้แกมันเพิ่งจะคลอดลูกแล้วแม่ล่ะแม่อายุเท่าไหร่แม่ก็เลยคิดว่าแม่จะดูแลหลานตัวน้อยไม่ดีพอไงเดี๋ยวตองเขาจะไม่พอใจแม่ก็เลยจะให้มายไปช่วยดูแลมันจะเป็นอะไรไปเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะอย่างน้อยแม่จะได้สบายใจไงน็อต
แม่นี่แม่คิดอะไรอยู่เนี่ย แม่จะให้เมียผมไปดูแลน้องสะใภ้งั้นเหรอแล้วทำไมแม่ไม่ดูแลเองจะให้มายไปดูแลทำไมครับ
น็อตแกพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะเราเป็นครอบครัวเดียวกันจะมาแบ่งแยกทำไมแล้วอีกอย่างแม่ก็ไม่ได้ขอให้พวกแกสองคนออกเงินออกทองก็แค่ออกแรงแค่นี้จะมาปฏิเสธทำไม
แม่คะ แล้วจะไม่ให้มายปฏิเสธได้ยังไงล่ะคะ ตอนที่มายคลอดล่ะมีใครเคยดูแลมายไหมคะ แม่ก็ยังไม่เห็นดูแลมายเลย ยิ่งทีมกับตองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเขาไม่เคยโผล่หัวมาเยี่ยมมายเลยด้วยซ้ำเงินก็ไม่เคยเอามาให้มายกับตองเองก็ไม่ได้สนิทกัน แล้วจะให้มายไปดูแลเขาได้ยังไง แม่อยากจะไปดูแลเขาเนี่ยแม่ก็ไปทำเองค่ะไม่ใช่ให้มายมาทำแทนแม่จะให้มายไปทำแทนแม่ทำไมคะ
นี่มายแกอย่าลืมนะว่าเราแต่งน้องสะใภ้คนเล็กเข้ามาเนี่ยเขาเอาค่าสินสอดให้เราตั้งเยอะตั้งแยะแถมได้เงินสดมาตั้งเป็นแสนอ่ะแล้วแกล่ะแกมีอะไรแกมีเงินเข้ามาบ้านฉันแค่ไม่กี่หมื่นนะมายแล้วตอนงานแต่งอ่ะแม่ก็ต้องช่วยออกพวกแกไปตั้งหลายหมื่นเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลน้องสะใภ้ให้ดีที่สุดสิอย่าทำให้เขาเสียใจ
แม่ครับ ถึงแม้ว่ามายเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้อะไรมากมายแต่เขาก็ให้บ้างครับ ตอนที่ผมกับมายแต่งงานกันเนี่ยแม่ไม่ได้ช่วยออกอะไรเลยสักบาทและบ้านผมกับมายก็เป็นคนซื้อเอง แม่ครับ ถึงแม้ว่างานแต่งเนี่ยแม่จะเป็นคนจัดแต่เงินใส่ซองแม่ก็เอาไปทั้งหมดไม่ได้ให้พวกเราเลยสักบาท และที่สำคัญ แม่มาแค่วันเดียวแม่ก็กลับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมรู้นะครับว่าแม่แอบเอาเงินให้น้องมาหลายครั้งแล้วให้ตลอดเลยแต่ผมกับมายเนี่ยก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าแม่เลยเข้าใจแม่ทุกเรื่องแต่ครั้งนี้แม่ทำเกินไปจริงๆนะครับ แม่จะให้มายเนี่ยไปดูแลตองนั่นแหละครับ ไม่ใช่แค่มายจะไม่ยอมนะครับผมเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน บ้านตองอ่ะเขาออกจะมีเงินทำไมเขาไม่จ้างพี่เลี้ยงเองล่ะครับ
ไม่ได้นะน็อตแม่ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าแล้วอีกอย่างนะค่าจ้างพี่เลี้ยงน่ะแพงจะตายไหนๆแล้วก็มีคนของเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมายไม่ได้ทำอะไรก็ให้ไปดูแลหลานสิแต่ถ้าเกิดว่ามายไม่ยอมแล้วก็วันเนี้ย ฉันจะไปตามแกที่บริษัทแล้วก็ป่าวประกาศให้ทุกคนได้รู้เลยว่าแกไม่เลี้ยงดูแม่แล้วถ้าเกิดว่าพวกแกสองคนไม่ยอมอีกแล้วก็ฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
แม่ แม่ก็คิดได้นะครับ แม่ใช้คำว่ามีอยู่แล้วเหรอ แม่กล้าพูดออกมาได้ยังไงคำพวกเนี้ย แม่ยังเรียกว่าตัวเองเป็นมนุษย์อยู่ไหม ถึงแม้ว่ามายเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำงานนอนอยู่บ้านเฉยๆผมก็จะไม่ยอมให้มายไปดูแลตองแน่นอน เรื่องนี้แม่อย่าหวังเลยนะครับ เชิญแม่กลับไปได้แล้ว ไม่งั้นอย่าหาว่าผมไม่เกรงใจนะอย่าให้ผมต้องลากแม่ออกไป
ไอ้น็อตฉันเป็นแม่แกนะแกกล้าทำร้ายฉันงั้นเหรอฮะแกนี่มันเกินไปจริงๆเลยนะ
แม่คะ หมายว่าแม่กลับไปดีกว่าค่ะ บ้านของเราเนี่ย คงต้อนรับแม่ไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ
ได้ฉันไปก็ได้ฉันไม่อยู่ที่นี่ให้พวกแกสองคนผัวเมียหัวเราะเยาะฉันหรอก
แม่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ แต่ผมเนี่ยต้องปกป้องครอบครัวของผมครับ
ไอ้น็อต สักวันหนึ่งแกจะรู้ว่าแกทำลายครอบครัวพวกเราพังไปแค่ไหน
มาย ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่คุณอดทนมาตลอดเลย
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่คะ เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันสิคะ
ไป กินเค้กต่อสิ ไอ้ซาลาเปาของผม
สวัสดีครับคุณน็อต พอดีผมเป็นทนายของคุณฟ้านะครับ คุณฟ้าเนี่ยเขาทิ้งพินัยกรรมไว้ให้คุณ แล้วก็อยากให้ส่งให้ถึงมือคุณนะครับ หมดหน้าที่ของผมแล้วยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ถึงน็อต แม่รู้ว่าแม่เคยทำผิด ผิดมาก พอที่จะไม่อาจขอโทษแล้วจบได้ แต่ก่อนตาย แม่อยากบอกว่า แม่รักพวกแกเสมอ แม่ไม่เหลืออะไรแล้ว ที่ดินก็ขายไปหมด เงินก็หมดไปกับความดื้อรั้น แต่สิ่งที่แม่เสียใจที่สุดก็คือ บ้าน ที่ไม่มีใครกลับมา แม่ขอโทษไม้ ขอโทษหลานทุกคน ที่แม่ไม่เคยให้โอกาส หากชาติหน้ามีจริง แม่ขอเป็นแม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ แม่ขอเป็น แม่ที่ดีก็พอ
คุณคะ แม่เขาก็จากไปแล้ว เราต้องให้อภัยเขาไหมคะ
แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเราควรให้อภัยไหม ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะอยู่ข้างคุณเสมอนะ
ขอบคุณนะ